บาดนี้แม่กิ๊ก
พอแล้ว
พ้อแล้วครับผมบาดนี้
เป็นหมู่เลย
เป็นหมู่ครับผมบาดนี้ เอ้า นึกว่าสิบ่พ้อเป็นหมู่ครับบาดนี้ เอ้ย
สีเหลือง
สีเหลืองครับผมพี่ มีบานก็มี จูมก็มีเด้อครับผม เอา ไคแน่ล่ะครับบาดนี้ ย่างมา
มาแล้ว
ไกลเติบเนาะแม่กิ๊กเนาะ
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห
กำลังเคลียร์
เข้าท้ายครับ เคลียร์ เคลียร์ เดี๋ยวก่อนครับ เคลียร์ใบตองออกงามๆก่อนเด้อครับ ใบตองหนาแฮง เดี๋ยวเราที่ดี
เห็ดระโงก
ระโงกขาวครับผม
ปาด มดแดง เฝ้าเห็ดระโงกแดง เอ้ย งามจ้ะ อาบน้ำแล้ว โอ้ย เป็นเหงาเลยจ้ะพี่น้อง
เปิดออกตอง
แดงสาลายจ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พ้อกันวันที่ 11 แล้วเนาะจ้า 11 มิถุนายน 2568 จ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
พิกัดมื้อนี้เฮาก็มาป่าบ้านหนองเม็กเด้อค่ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาเด้อจ้า มื้อนี้หาอยู่ป่าล่างจ้า ก็ออกจากบ้านมาสายๆคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นสายพี่น้อง บ่าย มื้อเช้าฝนตกจ้ะพี่น้อง ตกตั้งแต่มื้อคืน จนเช้า จนสวยเนาะ จนสิเที่ยงพุ้นละจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ออกมาจากบ้านสายๆสิหมานบ่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปกันครับผม เริ่มต้นเข้ามาครับผมบัดนี้
แรกแหกหมาน
เป็นเห็ดระโงกคือเก่าครับผม ออกมาจากบ้านสายๆ สวยๆ
สิเจอเห็ดสวยๆอยู่บ่
มื้อนี้สิมีเห็ดสวยๆรอถ่าแม่กิ๊กบ่เนาะ
เดี๋ยวดิ นี่แหละสวยเล็ก โอ้ กบเขียดฮ้องขนาดพี่น้อง ฝนตก
เมื่อคืนแบบแฮงเนาะ
ตกคักตกแน่ ตกจนสวยเนาะ จนเช้าเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
เพิ่นอีกไม่กี่ไกลมา
ดอกหนึ่ง เอาสองดอกก่อนสิ เพิ่นเอาดอกหนึ่ง
แต่เก่าเพิ่นออกหลายแถวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
สีตูมคือนี่ครับ
ตัดพอดีเลย สองเนาะ หมู่สองเนาะ
<laughs>
อีกสองหลอดจ้ะ
แดงจมกลมเลยครับอัน ยายครับมื้อนี้
แดงจึ้งครึ่ง สองหลอด น้อยกับใหญ่ หลอดใหญ่กับหลอดน้อยจ้ะพี่น้อง เราก็เลื่อนกันโพด <laughs> ปาด
<laughs>
มดแดง เฝ้าเห็ดระโงกแดง ดอกใหญ่ดีเนาะไอ้เนาะ
ดอกงาม
เคาะมดก่อนนะคะ
บัดหมู่เพิ่นปอดๆลงไป
นี่แล้ว กินบ่แบ่งหมู่แบ่งพวกติละนี่ ก็เลื่อยใหญ่อยู่ผู้เดียว นี่จ้า อีกหมู่หนึ่งจ้ะ
หมู่หนึ่งเลยบ่
หมู่หนึ่งจ้า
เหลือง เหลืองอ๋อย
เหลือง โอ้ย ใบตองก็ได้เนาะ มันเพิ่นอยากติด
ที่ถุงมือ
เอาได้รอบแรกในหม่องนี้เดี๋ยวเป็นจุ่มได้เลยเนาะ
แม่น
จุ่มห้าดอกเลยพี่น้อง รอบแรกที่ได้ นี่เป็นหนึ่งตูมกับหนึ่งไข่จ้ะ
เหลืองอุ้ยหุย
อุ้ยหุย อยู่เขตอยู่หกคักพี่น้องจ้ะ แม่นอยู่บ่นี่
ใช่ไหม แม่นอยู่ โอ้ย เพิ่นสิ
บานแล้วบ่
บานแล้ว
มันเพิ่นแบบว่าขึ้นบ่ได้เนาะ
มันเป็นเชือก
ก็สวย
เห็ดกอพี่น้องผมบัดนี้
ฝนก็ตกลง
ฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว ลำบากในการเก็บเห็ดเด้อครับผม
มันจ่อง กลางมันจ่อง น้ำเต็มเลย ดอกเห็ดเลยอ้าย
ดอกใหญ่เลยครับ
ดอกขาวอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิไปตัดขา ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกงามครับ
จ้ะ
เห็ดกอเริ่มออก เห็ดระโงกเริ่มเบิดเด้อครับผม
จ้า
เริ่มหายากเนาะ
แม่นจ้ะ อู้ย คืองามแท้ขาเพิ่น แบบอวบจ้ะ ก็แดงอีกจ้ะ งามอยู่เด้อจ้ะ
โอ้ย เผิ้งเขาแค้นพี่น้องผม พุ้นน่ะ ท้องขาวจนพูนอยู่ ดอกแบบนี้เด้อครับ พุ้นน่ะ แกงแซ่บๆ ครับผมบัดนี้
ก็แดงจ้า
อู้
งามอยู่เด้อ้าย
<laughs> มันเหมือนตากบงาม
ปาด คันว่าสิเบิดเนาะ
เนาะ
มันคือมีแบบเหนียงๆ อ่อๆ ล่ะอ้าย
หลากถ่ายหมู่บ่จัก
ลูกหลาบ่
ลูกหลา
จ้ะ
เปิดออกตอง
แดงสาลายจ้ะ
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ แต่ว่าห่างสุดห่างมื้อนี้ครับ
จ้ะ มาไม่ทันตอนตูมพี่น้องจ้า งามแฮงหน่อยเนาะ
นี่ครับ
เอ้ย
ทำป่นได้บักหลายเลยครับผม
เอ้ย แบบแซ่บๆ เลยจ้ะ ฝนล้างให้เรียบร้อย
ฝนก็แห้งเบิดเกิน ยามมื้อเช้ายังก็เว้นมาก็ยังตก
จังว่าเพิ่นหลงที่เราเพิ่นนักน้ำฝนไอ้
เนาะ
นี่เขาก็เอา นี่ดอกนั้นก็เป็นเชือกคาป่าพี่น้องจ้า
แต่ตามธรรมดาเพิ่นบานซ้ำนี่สปอร์เพิ่นโลนเบิดเลยเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเราที่ดีนะ
เห็ดระโงก
ระโงกขาวครับผม นี่ครับ แต่ที่บานนั่นบ่แม่นเด้อครับ
บ่แม่นจ้ะ อันนี้บ่แม่นเลยจ้ะ
นั่นก็บ่แม่นครับผม มันสิแตกต่างกันเด้อครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่บานระโงกขาวเด้อนะครับ
นี่หลังมีตุ่มเนาะ บ่แม่นเลยจ้ะ
แต่ตัวนี้แม่นระโงกขาวครับผม เต็มที่เลยครับ ของแท้เลย
เอาดิ
เขาจะเห็นเห็ดละโงกขาวสองจุ่ม
สังเกตดีๆ เนาะ
แม่นครับ
มันคือกัน แต่เพิ่นบ่ใส่อันเดียวกันเด้อจ้ะ คนละอันอยู่จ้ะ
ครับ นี่คือกินไม่ได้ครับผม
ไม่ได้จ้า
ขาเพิ่นกะปอกบ่ต่างกัน ต่างกันครับผม
เออ ดอกนี้งามเลยจ้ะ
ถืกฝนเหลือบยุบ
แม่นจ้ะ ดอกนี้บานนะจ๊ะ
แต่ก็ท้องเหลือง
ของเหลืองขาเหลืองงามเนาะ ตะไคร้จ้า
นี่ดอกงามตัวครับนะ
บ่
โอ้ เมื่อกี้เนี่ยไป
เห็นแต่พูนสองอันถึง <laughs> สายตาเราเห็นของใหญ่พี่น้องจ้ะ ของน้อยๆ เราบ่เห็นเลยจ้ะ จ้ะ
เห็นแต่บานๆ ผึ้งไข่นี่ครับผม
ผึ้งไข่ของขาวเนาะ จ้ะ นกยูงจ้า
<laughs> เปียกหมดครับ ฝนตกงวดนี้
ที่ใส่เสื้อกับพ่อกระเทือนพี่น้องก็เลยเปียก
มันดิ้นเนาะ
ลิ้น อีกดอกสองดอก
เห็ดผึ้งนกยูง
ปีกายหม่องนี้ได้เป็นโกเลยพี่น้อง เป็นเหงาเป็นโก
ออกหลายเลยครับหม่องนี้
ปีนี้กำลังเห็นสามดอกเลยเนาะ หม่องนี้ สำหรับหม่องนี้เลยจ้ะ ปีกายนี่เป็นเหงางามงามจ้ะ น้องดำอาบน้ำแล้วคือสวยแท้จ้ะ ดอกนี้อาบน้ำบ่ปานใดบ่
ยังดำอยู่บ่
นี่อีกจ้ะ อีกจ้ะ
มื้อนี้หาเห็ดบ่ฮ้อนเด้อครับ มีแต่ซุ่มเย็นมื้อนี้
เปียกมีแต่สิหนาวแล้วอะ บ่เบิ่งคักๆ ก็บ่เห็นเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง ดำดีสีไม่ตกจ้า พี่อีก อ้ายเป็นกอด้วยได้อ้าย
เป็นเหงาเลยบ่ โอ้ เป็นกอครับผมบาด
คนอีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ดอกกำลังพอดีครับผม
สามเสมอเฮียงกันเลย สามดอกในดอกนี่จ้ะ เป็นสี่ดอกจ้ะ เอ้ย งามแท้อ้าย
งามตัว มันถืกฝนให้งาม
นี่เพิ่นอาบน้ำนะ โอ้ย เป็นเหงาเลยจ้ะพี่น้อง
นี่นะครับผม โอ้ย
จ้ะ เอาใส่ตาก่อนนะ
ตัวนี้โปะไว้ก่อนเนาะ เอาได้บ่นะ
บ่ลืมกันเนาะ เอาโลด
เนาะ ก็แกงได้อยู่ครับผม พุ่นทางใน
พุ่นดอก
พุ่น พุ่น
บ่
แม่น พุ่นดอกใหญ่ๆ พุ่นบัด
เอ้ย ยื้อเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ปาด ยังอีกดอกหนึ่งนี่
โอ้ย คือขึมมาแห้งแท้บัด
มาแห้งบ่
มารอบนี้มันสิ
แล่นบ่เฮา
สิได้แล่นบ่
จ้ะ
ขอนำเขาแล้วครับที่นี่ ที่คือเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับผม บานกระล่ม นี่ครับ
อีกดอก
คุณไปคุณอีกเรื่องที่คุณเห็นบ่
นี่เด้อ ดอกเดียว เอ้า บ่นี่
ดอกหนึ่งก็ยังดีครับผม
โอเค
อ่ะ นี่ครับผม
เอาเลยเด้อ ตัวนี้
ฝนตกข้างพี่น้องมา
บ่ถึง
มารอบใดอีกเนาะฝน เบิดมื้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็หยุดแหน่จักหน่อย บัดนี้ก็ตกมาใหม่ครับผม
อีกดอกเด้อ
มาบ่ทัน
เจอกันตอนจูม เจอตอนบานก็เอาตอนบานจ้ะพี่น้อง
บานนี้จิก
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วครับผมบัดนี้
พอแล้ว เป็นหมู่เลย
เป็นหมู่ครับผมบัดนี้ เอ้า นึกว่าสิบ่พ้อเป็นหมู่ครับบัดนี้
เอ้ย สีเหลือง สีเหลือง
สีเหลืองครับผม พี่บานก็มี จูมก็มีเด้อครับผม เอาใครแน่ล่ะครับบัดนี้ ย่างมา
หมานแล้ว
ไกลเติบเนาะแม่กิ๊กเนาะ
ของสุดท้าย ของสุดท้าย
ของสุดท้ายแล้วครับ เอาพอโอ้ย
กำลังเคลียร์
เขาทายนะครับ เคลียร์ เคลียร์ นี่คือเคลียร์ เดี๋ยวก่อนครับ เคลียร์ใบตองออกงามๆ ก่อนเด้อครับ ใบตองหนาแฮง
ใครอยู่พี่น้อง ฝนเพิ่นหยุดให้เนาะ
แม่นครับผม ถ้าฝนบ่หยุดนี่แย่เลยนะ
นี่แล้ว ลมก็บ่เอามา <laughs> ยิงว่าจะได้กระเปียกอะละ เอาไว้รถ
<laughs>
เสื้อกันฝนก็พายใส่กระตา บ่พากันใส่พี่น้อง มันฮ้อน มันตกพอกระเทือนเนาะ
แม่นครับ
พายหนักซื่อ
เอาไปมากก็เลยเปียกเล็กเปียกน้อยก็เลยขี้คร้านใส่ก็เปียกเบิดแล้วบัดนี้ ฝนก็ดีเหลือเกิน
แม่
แม่งจอขาพุ่นนะ
แม่กัดขาหักเลย สีเหลืองจ้า งามจ้ะพี่น้อง เต็มตาแล้วจ้ะ
เต็มตาหน่อยอยู่ครับผมมื้อนี้
จูมมันก่อนเนาะ
พี่กิ๊กอยู่ทางพี่ เอาจุ่มก่อนบ่เจ้าบาน
เอาจุ่มแล้ว
เอาจุ่มก่อนเนาะ
ตามก่อน แม่ ให้มันเต็มไปเลยนะ บานแล้วก็จังใส่ตาอ้ายติ ตาอ้ายพอกิ๊กติ ดอกบานนะขี้ขวาวเด้อ
<laughs> มาแกงมื้อคืนมันแซ่บเลยครับ บานๆ
แซ่บอยู่ เยี่ยม บาดนี้พี่น้องจ้า โอ้ นี่ยังมีจุ่มอยู่ตัวนี้อันหนึ่ง
<laughs> จุ่มแซมบานอยู่ดิ
แซ่บอยู่ แล้วก็อีกหล่นๆ ไปเลย บานจ้ะ เอาคือเก่า ใส่กระตาให้พ่อกิ๊กจ้า
นี่ครับผม ใส่ตาบานครับผม บานก็เก็บครับผม เอาไปนำ โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ ไป บาดนี้หาต่อไปอีกครับผม ฝนหยุดตกให้แน่แล้วครับผม ตะไคร้ครับพี่น้อง
ตะไคร้
ตะไคร้ เห็ดตะไคร้
เอาเลยเด้
เห็ดผู้ใด
เห็ดแม่กิ๊ก
ครับผม
เห็ดแม่กิ๊ก
เปื้อนดินแหน่จักหน่อย
ฝนตกจ้ะพี่น้อง
เพิ่นบ่ค่อยมีใบตองเนาะ
แม่น นี่ดิ เป็นจั่งใด เอาได้บ่เนี่ย เป็นยังไง
อะไรวะ
ปนได้ไหม ปนได้ตัวละ
ปนได้
โอ้ ขาเพิ่นหังคือบ่งามแท้ บ่ได้ บ่ได้
เชื่อซะเนาะ พี่ๆ เอาดอกนี่ ดูพี่กิ๊ก
บ่ จุ่มนี่บ่
จุ่มหนึ่ง
จุ่มน้อยๆ หนึ่งจ้ะพี่น้อง เสียบไม้ปิ้งจ้ะ โอ้ น้องดำคือสวยแท้แล้ว เมาๆ อยู่
<laughs> คุณถือคนเด้
นี่อีก นี่อีกอ่ะ
เห็นแล้ว เนี่ย โอ้ ปกอย่างดี
ก็นอนอยู่ดีล่ะ งามแฮงจ้ะ
จ้ะ ดอกงามแฮงเนาะดอกนี้
แม่นจ้ะ
โอ้ย ตูมกำลังดี
เอ้า มันออกอีกแล้วตัวนี้
เริ่มใหญ่
มันปู มาให้เห็น มันปูนี่
เห็ดมันปูใหญ่ แต่ก็บ่แม่นรุ่นใหญ่อีหลีครับผม
อีกแบบอยู่เทิงภูสองตาเนาะ อีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่น แต่มันปูใหญ่อีหลี
สีอัน ออกสีครีมๆ เนาะ นั่นดูดอกหนึ่ง โอ้ บ่ได้ เดี๋ยวดอกนี้ อันนี้เหลืองจ้ะ เหลืองทอง เห็ดตะไคร้อีกดอกจ้า กำลังบานเลยจ้ะ ท้องดำจ้ะ
พี่กิ๊กกำลังเกิดแถวนี้
ตะปอตะแปะอยู่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อุ้ย ดอกเป็นตาแสบครับจ้ะ
นี่เป็นเงาเลย
เอ้ย
งามแฮงเนาะ อุ้ย เป็นไงครับบัดนี้ อุ้ย พวงพอดีครับผม
พอดีแซ่บเนาะ อ่อนๆ หน่อยเนาะ
นี่ ตะเว็นก็ค่อยลอยต่ำแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> หาเห็ดสุดยอดแฮงเลย จ้ะ พาพ้นหาเลย เห็นบ่ ก็ยังอยู่แถวๆ นี่แหละเมื่อกี้
เอา
ดีครับเนาะเพิ่น กลมกลืนขนาด
ตุ๊กตาได้นี่อ้าย
<laughs>
จ้ะ
ไปตองมันคือเป็นตะลายดอก
เอ้ย ดอกใหญ่อะ สามนี่แม่นบ่
แม่น สามดอก
จ้ะ อีกจ้ะ อีกดอกนึงได้ เก็บ
หลอดปองไปเลย ดอกนี้
ถึงอยู่ไส อีกบ่เห็น ขำเอาเลยพี่น้อง บ่เห็นเลยจ้ะ
จะรุ่นแค่นี้เนาะ
อย่างนี้หาง่ายพี่น้อง
เพิ่นโพนะครับ
ใหญ่อวบดีจ้ะ นั่นอีกข้างๆ กันจ้ะ จ้ะ งามแฮงจ้ะพี่น้อง เธอเลอเลย รสชาติดีนำเด้อจ้ะพี่น้อง มันเขียนๆ หน่อยเนาะ
เนี่ยครับ จ้ะ ปุ๊บปุ๊บ
จ้ะ
เล่มตัวนี้นะครับ ขากลับครับผม
นี่อีก
สิพาอวยแล้วครับผม
ค่ำแล้วเนาะ
ค่ำแล้วครับ
มาเด้อ เก็บเห็ดค่ำ เมื่อเช้าไปส่งเห็ดให้พี่น้อง FC ออเดอร์ที่ค้างตั้งแต่วันจันทร์เนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้นำหมู่ก็เลยไปส่งให้ ขากลับฝนปะทำลัดทางหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ได้แวะพักรอฝน นี่จ้ะ
ใช่ละ
ดอกพอๆ กันเลยแหละ ดอกรุ่นเดียวกันเลยจ้ะ
มันก็เป็นปูดแต่
ไม่แนวกินมาจากไอ้ท้องมันยังโอเคอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ปาด ขาคือใหญ่ดีแท้
อวบขนาดเนาะ
จ้ะ
ไปครับผม มาสิพาอวยกลับเด้อครับผม เบิ่งเนี่ยครับ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ สิพาอวยเมือไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถครับผม หาเห็ดผ่าฝนครับมื้อนี้ คักขนาดครับผม เปียกหมอดยอดเลยครับมื้อนี้ มาออกมาสวยๆ ครับ สวยๆ สายๆ <laughs> ข้าไปส่งของอยู่ครับผม ไปรษณีย์ ก็เลยต้องพากันมาสวยๆ หน่อยจักหน่อยครับผม จนบ่ายโมงครับ ไปครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม เอาครับผม เบิ่งผลงานเลยครับผม พากลับบ้านแล้วครับ ค่ำแฮงมื้อนี้ ค่ำกว่าทุกวัน เพราะว่าเพิ่นออกมาสายเด้ครับผม ค่าฝนตกแน่ครับผม
แบบบ่ได้จัดบ่ได้เรียงเลยค่ะ เอาแบบธรรมชาติเลยค่ะ เก็บแบบนี้ เอาแบบนี้เลยค่ะ เอาออกมามื้อนี้สายกว่าทุกมื้อเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าไปส่งเห็ดจ้ะมื้อเช้านี่ เห็ดที่ค้างออเดอร์ตั้งแต่วันจันทร์จ้ะ บ่ทันเนาะ รอบวันจันทร์บ่ทันก็เลยไปส่งให้เพิ่นจ้ะ ขากลับก็ติดฝนพี่น้อง ก็เลยหลบฝนจ้ะ ผลงานเฮาออกมาสายๆ ก็ถือว่ายังหมานคือเก่าหน่อยเนาะ มีพอให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ก็เห็ดก็เป็นเห็ดรวมๆ แหละจ้ะ หลากหลายชนิดเนาะ เห็ดระโงก เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งแดงขาลายก็มีจ้ะ เห็ดตะไคร้ก็มีจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตานี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งดำกับเห็ดระโงกบาน เห็ดตะไคร้จ้ะ เห็ดตะไคร้บาน ตูมก็มีอยู่จ้ะ ใส่กันสุบกันไปเลยจ้า
เก็บมาสายๆ ก็ยังหมานอยู่คือเก่าครับผม แต่ว่าอาจสิบ่หลายปานใดครับผม
แม่นจ้ะ ผลงานคลิปมื้อนี้นะจ้า เป็นคลิปของวันที่ 11 มิถุนายน 2568 เนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานอีกหนึ่งเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไหนอย่าลืมซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าล่ะจ้ะ ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านกันเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับผม ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พ่อกิ๊กแม่กิ๊กครับผม คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจตลอดครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับผม กลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ